รอยเสน่หา บทที่ 27 ตามติด ติดตาม อารยาเดินออกมาจากห้องนอนของเธอ เมื่อเวลาเกือบ6 โมงเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่เธอได้นัดรวมตัวกับเพื่อนๆที่ร้านอาหาร แต่ที่ช้า เพราะเธอต้องรอเค้ก และเธอก็ตั้งใจว่าจะไปให้ถึงช้าหน่อย เพื่อทำเซอร์ไพรส์เจ้าของวันเกิดเธอเลือกสวมใส่ชุดแสกสีครีม ผมยาวสลวยถูกปล่อยสยายเต็มหลัง และถึงแม้ว่าใบหน้าจะไร้ซึ่งสีสันของเครื่องสำอาง แต่ทว่าก็เป็นสีแดงระเรื่อด้วยสีของเส้นเลือดฝาด ริมฝีปากบางอิ่มเคลือบไว้ด้วยลิปกลอส อารยาก้าวเท้าเข้าไปหยุดยืนอยู่ข้างเก้าอี้โซฟาเพื่อปลุกอารยะที่นอนหลับอยู่ จะได้ให้เขากลับบ้านไป พี่ยะคะ พี่ยะ หญิงสาวเรียกพร้อมทั้งเอื้อมมือเข้าไปเขย่าที่ต้นแขนของชายหนุ่มเบาๆ เปลือกตาที่ปิดอยู่ของชายหนุ่มจึงกระพริบ 2-3 ครั้งก่อนที่มันจะเปิดออก หญิงสาวจึงถอยออกมา 2-3 ก้าว เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วอารยะ พยุงกายลุกขึ้นนั่ง พลางใช้สายตามองสำรวจเรือนร่างบอบบางของอารยาอย่างสงสัย เพราะเธออาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เหมือนว่ากำลังจะออกไปข้างนอก ทั้งๆที่ตอนนี้ใกล้ค่ำแล้ว กลับบ้านได้แล้วค่ะ อุ้มจะออกไปข้างนอก อารยาบอกกับอารยะหัวคิ้วของชายหนุ่มขมวดเข้าหากันทันที และคิดในใจอย่างสงสัยว่า นี่ก็จะมืดอยู่แล้ว จะออกไปไหนอีกนะ แล้วดูชุดที่เธอใส่สิ ชุดแสกแขนกุดความยาวเหนือเข่า มันทำให้เธอดูดีและเซ็กซี่อย่างร้ายกาจ ไปไหนครับ อารยะจึงถามออกไปอย่างสงสัยวันนี้อุ้มมีนัดทานข้าวกับเพื่อนๆค่ะ อารยาบอก พี่ไปด้วยครับ ชายหนุ่มขอตามไปด้วยทันที ไม่ได้ค่ะ อารยาปฏิเสธทันควัน ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไป ชายหนุ่มบอกใบหน้าเรียบเฉย อุ้มจะไปค่ะ อารยายืนยัน แต่พี่ไม่ให้ไป อารยะยืนกรานเช่นเดิม สายตาสองคู่มองสบกันอย่างไม่มีใครยอมใคร และสุดท้าย อารยาก็จำต้องนั่งรถเคียงข้างมากับผู้ชายที่แสนจะเอาแต่ใจตัวเอง เพราะยังไงเขาก็ไม่ยอมให้เธอออกมาจากห้อง ถ้าไม่มีเขามาด้วย คนอะไรเอาแต่ใจตัวเองเป็นที่สุด อารยาคิดในใจ และอารยาแวะไปเอาเค้กที่เธอสั่งเอาไว้ก่อน และบอกทางให้แก่คนสนิทของชายหนุ่ม เพื่อตรงไปยังร้านอาหารที่เธอกับเพื่อนๆได้นัดกันเอาไว้ในทันที ร้านริมไม้ชายน้ำ เป็นร้านอาหารที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตจังหวัดนนทบุรี และรถไม่สามารถที่จะเข้ามาจอดยังบริเวณร้านได้ ต้องจอดรถเอาไว้ที่ด้านนอก ภายในวัดและโรงเรียน และเดินเข้ามาที่ร้าน หรือจะนั่งรถสามล้อเล็กๆที่ทางร้านจัดเตรียมไว้บริการรับส่งลูกค้าก็ได้ อารยาเลือกที่จะเดินเข้าไปภายในร้าน เพราะว่าระยะทางไม่มากเท่าไหร่ สามารถเดินไปสบายๆ ไม่ต้องใช้บริการรถที่ทางร้านจัดเอาไว้ และทันทีที่อารยาปรากฏตัวขึ้นที่ร้าน บรรดาเพื่อนๆของเธอที่กำลังคุยกันอยู่อย่างออกรสก็เงียบสนิทลงในทันที เพราะว่าเรื่องที่เพื่อนๆกำลังพูดคุยกันอยู่อย่างออกรสนั้น ก็หนีไม่พ้นเรื่องของอารยากับอารยะ เพราะทุกคนได้อ่านข่าวการประกาศแต่งงานของชายหนุ่มทางหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อหลายวันก่อนแล้ว แต่ยังไม่มีใครได้พูดคุยกับอารยาเลยสักคนถึงเรื่องนี้กำลังนินทาอุ้มอยู่ใช่ไหมเนี่ย พออุ้มมาถึง ถึงได้เงียบกันหมดอย่างนี้ อารยาคาดเดา เพราะเธอคิดว่าตอนนี้บรรดาเพื่อนสนิทของเธอต่างก็รอคอยการมาปรากฏตัวของเธอในวันนี้อยู่ เพราะข่าวการประกาศแต่งงานของอารยะที่ลงตามหน้าหนังสือพิมพ์นั่นเอง เพราะเพื่อนๆหลายคนโทรศัพท์มาหาเธอเพื่อถามถึงเรื่องดังกล่าว แต่ทุกครั้งอารยะจะอยู่กับเธอด้วย จึงทำให้เธอไม่สะดวกที่จะพูดกับเพื่อนถึงเรื่องนี้ ในวันนี้เธอจึงไม่อยากให้อารยะตามมาด้วย เธอจะได้คุยกับเพื่อนๆได้สะดวกหน่อย แต่พ่อเจ้าประคุณก็ตามเธอมาจนได้ สวัสดีครับพี่ยะ มนตรีซึ่งเป็นเจ้าภาพของวันนี้ลุกจากเก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ และเดินตรงมาหาร่างของผู้เป็นเพื่อนและอารยะที่ยืนอยู่ด้านข้าง สุขสันต์วันเกิดนะโต้ง อารยะบอกแก่ชายหนุ่มผู้อ่อนวัยกว่า ขอบคุณครับ มนตรีเอ่ยขอบคุณ เชิญนั่งก่อนครับพี่ยะ นั่งสิอุ้ม มนตรีบอกทั้งอารยะและอารยา อารยะเดินตรงเข้าไปหาสมพงษ์เพื่อนสนิทของเขา ซึ่งมาร่วมงานในวันนี้ด้วย ส่วนอารยานั้น เธอโดนเพื่อนสนิททั้งสองที่พร้อมใจกันลุกขึ้นมา และรั้งร่างบอบบางของเธอให้เดินตามไปยังศาลาท่าน้ำในทันที ว่าไงยะ หน้าบานเชียวนะแก สมพงษ์เอ่ยทักผู้เป็นเพื่อน เพราะวันนี้เขาเองก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วย ในฐานะคนรักของจุฑามาศ อารยาคางรับ พร้อมทั้งทรุดตัวลงนั่งใกล้ๆกับผู้เป็นเพื่อน ทำไปทำมา นายกลับแต่งงานก่อนฉันอีกนะ สมพงษ์กระเซ้า แหม ก็คนมันใจร้อนนี่นา ว่าแต่นายเถอะ มัวแต่ชักช้า เดี๋ยวน้องมาศก็เปลี่ยนใจหรอก แล้วจะมาหาว่าฉันไม่เตือน อารยะว่า ฉันถามแกจริงๆนะยะ แกทำยังไงวะน้องอุ้มถึงยอมแต่งงานกับแกได้ สมพงษ์ถามด้วยความสงสัย ฉันรักอุ้มว่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว ฉันรักอุ้ม ฉันก็แค่บอกอุ้มไปตรงๆ อารยะบอกเพื่อน ดีนะเว้ยยะ ที่น้องอุ้มเขายังให้อภัยแก สมพงษ์บอก นี่แหละต้นที่ทำให้ฉันรักอุ้มมากขึ้น เพราะว่าอุ้มให้โอกาสฉัน ให้ฉันได้มีโอกาสแก้ตัว และไถ่โทษในสิ่งที่ฉันได้เคยทำผิดกับเธอเอาไว้ อารยะบอกเพื่อน ฉันดีใจด้วยนะเพื่อน สุดท้ายนายก็ตาสว่างเสียที ทิ้งไปได้แล้ว ไอ้พวกบรรดาเม็ดกรวดเม็ดทรายน่ะ นายมีเพชรน้ำงามอยู่ในมือแล้วก็รักษาเอาไว้ให้ดีๆล่ะ อย่าปล่อยให้หลุดมือไปเชียว เพราะผู้หญิงดีๆอย่างน้องอุ้มน่ะ หาไม่ได้ง่ายหรอกนะ สมพงษ์บอกและเตือนเพื่อนรักอย่างห่วงใย นายไม่ต้องบอกฉันก็รู้หรอกน่า แล้วนี่เจ้าหนึ่งไม่มาหรอวะ อารยะถามถึงเพื่อนสนิทของเขาอีกคนหนึ่ง ที่เป็นแฟนกับธิดารัตน์ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มเดียวกับอารยา เพราะเขาเห็นว่าธิดารัตน์มาอยู่ร่วมงานแล้ว แต่ไร้เงาของผู้เป็นเพื่อน เห็นว่าจะแวะไปคุยธุระกับลูกค้าก่อนน่ะ สมพงษ์บอก ส่วนทางด้านอารยา เธอก็ถูกบรรดาเพื่อนสนิททั้งสอง นั่นก็คือธิดารัตน์และจุฑามาศดึงตัวออกมาทันที ทั้งๆที่เธอยังไม่ได้นั่งลงเลย เล่ามาซะดีๆเลยนะอุ้ม ปิดเงียบสนิทเลยนะ จุฑามาศคาดคั้นเอาความจริงจากผู้เป็นเพื่อนทันทีที่ทั้งสามเดินมาหยุดยืนอยู่ที่บริเวณศาลาท่าน้ำ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโต๊ะที่บรรดาเพื่อนๆของเธอนั่งอยู่มากนัก อารยา อดที่จะยิ้มให้กับอาการอยากรู้อยากเห็นของผู้เป็นเพื่อนไม่ได้ โดยไม่คิดว่ามันเป็นการละลาบละล้วง เพราะว่าเธอกับเพื่อนๆนั้นพูดคุยกันทุกเรื่อง จริงด้วย ธิดารัตน์สนับสนุน ก็ไม่มีอะไร อุ้มก็แค่ให้โอกาสพี่ยักษ์ก็เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องแต่งงานก็รอไปก่อน ให้อุ้มดูใจและเรียนรู้นิสัยใจคอของพี่ยักษ์ก่อนสักระยะนะ อารยาบอกกับเพื่อนสนิทของเธอ ก็มาดบอกอุ้มแล้วไงล่ะ ว่าความรักคือการให้อภัย ต่อให้คนที่เรารักทำผิดร้ายแรงสักแค่ไหน ถ้าเรารักเขา เราก็สามารถที่จะให้อภัยเขาได้ ส่วนเรื่องราวในอดีต มาดว่าอุ้มก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะ จุฑามาศบอกเพื่อน ใช่ รัฐก็เห็นด้วยกับมาดนะอุ้ม ธิดารัตน์สนับสนุนขึ้นมาอีกคน จ้ะ อารยาตอบรับ พร้อมทั้งส่งยิ้มให้แก่เพื่อนรักทั้งสอง เพราะตอนนี้เธอให้อภัยอารยะแล้ว จุฑามาศและธิดารัตน์รู้สึกโล่งใจและมีความสุขไปกับผู้เป็นเพื่อนด้วย เพราะเธอทั้งสองรู้ดีว่าเพื่อนรักของเธอนั้นรักอารยะมาก และก็รักมานาน จึงทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดใจยอมรับใครได้อีกแล้ว และในวันนี้ ความรักที่ไม่มีทีท่าว่าจะสมหวังของผู้เป็นเพื่อน ก็กลับตาลปัตร เมื่อชายหนุ่มที่เพื่อนของเธอแอบมอบหัวใจให้ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนั้น กลับมีใจตรงกันกับเพื่อนของเธอ ทั้งๆที่ครั้งหนึ่งเขาเคยปฏิเสธเพื่อนรักของเธอมาแล้ว ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีเสียจริงๆ อารยะ เดินตามร่างบอบบางของหญิงสาวออกมาจากลิฟต์ช้าๆ โดยมีสุชาติ และอำนาจ ทั้งสองคนสนิทของเขาเดินตามหลังมาอีกทีหนึ่ง โดยทิ้งช่วงห่างพอสมควร เพื่อเป็นการไม่รบกวนเวลาส่วนตัวของผู้เป็นเจ้านาย อารยา สอดคีย์การ์ดเข้าไปที่ช่องตรงหน้าประตู และหันกลับไปหาชายหนุ่มที่เดินตามเธอมา กลับบ้านไปได้แล้วค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ อารยารีบบอก อุ้มจะใจร้ายไล่พี่กลับไปนอนที่บ้านจริงๆเหรอครับ อารยาย้อนถามกลับไป ค่ะ อารยาตอบ แล้วคืนนี้พี่จะนอนหลับไหมล่ะครับเนี่ย อารยะพยายามทำน้ำเสียงให้ฟังดูน่าสงสารที่สุด หวังจะให้อารยาใจอ่อน ยอมให้เขานอนค้างที่นี่ แต่อารยาก็ไม่มีทางยอมใจอ่อนเด็ดขาด เพราะเธอรู้ดีว่าเขานั้นร้ายกาจเพียงใด มีที่ไหน กล้าไปขอคีย์การ์ดห้องของเธอกับเจ้าของคอนโดมิเนียม โดยบอกเจ้าหน้าที่ว่าเป็นสามีของเธอ ทีเมื่อก่อนยังนอนหลับได้เลยนี่คะ ตอนนี้ก็ต้องหลับได้สิคะ อารยาไม่ยอมใจอ่อน เพราะเธอรู้ดีว่าถ้าเธอปล่อยให้เขาเข้าไปในห้อง เธอก็มีแต่จะเปลืองเนื้อเปลืองตัว ใจร้าย อารยาต่อว่า ค่ะ อุ้มใจร้าย ถ้าอย่างนั้นพี่ยักษ์ก็ไม่ควรที่จะแต่งงานกับผู้หญิงใจร้ายอย่างอุ้มนะคะ อารยาย้อนถาม อารยะสะดุ้งขึ้นมาทันที โอ้โห นี่แม่เจ้าประคุณทูลหัวเล่นมุกนี้กับเขาเลยหรือนี่ อารยะคิดในใจ โอเคครับ โอเค วันนี้พี่กลับก่อนก็ได้ครับ แต่พรุ่งนี้พี่จะมาหาแต่เช้านะครับ อย่าเพิ่งทานอาหารเช้านะ เดี๋ยวพี่มาทานด้วย ชายหนุ่มบอก มาสายๆก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ปกติแล้วอุ้มจะตื่นสาย อารยาบอก ครับ ชายหนุ่มรับคำ พร้อมทั้งก้มใบหน้าลงมากดจมูกลงที่พวงแก้มของหญิงสาวเร็วๆหนึ่งที ทำเอาใบหน้าของอารยาแดงเป็นลูกตำลึงสุกขึ้นมาเลยทีเดียว อย่าลืมฝันถึงพี่บ้างนะครับ ชายหนุ่มบอกเสียงนุ่ม อารยาส่งยิ้มบางๆให้แก่ชายหนุ่ม ก่อนจะหันหลังกลับไปเปิดประตูและเดินเข้าห้องไป อารยะรอจนหญิงสาวปิดประตูห้องเรียบร้อยแล้ว จึงเดินหันหลังกลับไปยังลิฟต์ด้วยใบหน้าที่ระบายไว้ด้วยรอยยิ้มบางๆ ซึ่งบังเกิดมาจากความสุขที่อาบอิ่มอยู่ในหัวใจ